Sponsor by GT Game Store.
โอเค เอาเว้นนะครับ สวัสดีผมกับผม newzkung กับการประกาศผลกิจกรรมทายเกม 5 อันดับ เกมที่คิดว่า newzkung นำมา cast ในปี 2558 นี้นะครับผม และชื่นชอบมากที่สุดประจำปีที่ผ่านมานะครับผม รอบนี้ก็จะมาอัดคลิปให้ดูกันนะครับผมไล่ดูกันไปเลยว่า แต่ละคนทั้ง 7 คนที่ร่วมกิจกรรมตามที่กำหนดนะครับ ตามวิธีที่ทำถูกต้องตามกติกานะครับผมมีใครกันบ้างนะครับ ผมจะค่อยๆดูทีละคนนะผมแล้วกด Like ทุกคนที่ผมรวบรวมคะแนนแล้วนะครับผมแล้วนำมาคำนวณว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมแต่ยังไม่ได้เช็คนะครับว่ามีใครที่ทำถูกต้องตามกติกาหรือเปล่านะครับผมก็คือ 2 ข้อแรกที่ผมเขียนตรงนี้นะครับผมก็คืออย่างแรกคือแชร์รูปภาพที่เป็นสาธารณะผม แล้วก็ข้อ 2 คือกดถูกใจเพจสปอนเซอร์ผมนะครับผมต้องทำ2ข้อนี้นะครับผมถ้าเกิดขัดข้อใดข้อหนึ่งนะครับผมผมตัดสินทันทีนะครับผมก็ขอให้เคารพการตัดสินนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันตรวจสอบยากอย่างหนึ่งแล้วก็ บางทีในกรณีการ คำนวณวิธีนี้มันจะคำนวณตามลำดับง่ายกว่านะผมก็ได้รวบรวมคะแนนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วในบรรดาเนี่ยทั้ง200กว่า290กว่าคำตอบเนี่ยครับผมได้เอาไว้ในเนี้ยใน Excel นี้แหละครับผมซึ่งตรงนี้ผมที่ผมดำไว้เป็น ชื่อของคนที่ตอบคำถามนะครับผมจะแบ่งตามนี้คือคนที่ตอบคำถามเป็นอันดับที่ 1 ก็จะได้30คะแนน2 25 3 20 4ก็15นะครับผมอันนี้15 5ก็10แล้วก็6ถึง10ก็จะเป็น5ครับผมแล้ว11ไปถึง20ก็จะเป็น3แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น0นะครับผมก็ตามตารางนี้นะครับผมก็ได้ทำการปิดในส่วนของชื่อเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะให้ลุ้นกันว่า มีใครได้รับเท่าไหร่บ้างนะครับผมไอ้ตรงเลขข้างหน้าไม่เกี่ยวนะเป็นเลขที่ผมเรียงลำดับว่าคนแรกคนที่2ที่ผมเช็คดูคะแนนได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมก็จะมีแบ่งเป็น1ถึง5เนี่ยก็ได้คะแนนตาม30ถึง10คะแนนนะครับผมแล้วก็6ถึง10ก็จะได้5คะแนน11ถึง20ก็จะได้3คะแนนนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ได้0คะแนนนะครับผมตามที่เห็นนะคือตอบไม่ถูกตาม20อันดับที่ผมได้ประกาศเอาไว้อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมก็จะมาลงกันในช่อง R นี้นะครับผมก็คือคะแนนเต็ม100นะครับผม ที่ได้สูงสุดก็คือ90คะแนนนะครับผมก็คือคนนี้นะครับผมที่ตอบคำถามก็คือตอบอันดับที่1 2 3 5และ10นะครับผมเรามาดูกันซิว่าคนคนนี้จะเป็นใครกันนะครับแทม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 คุณวรรณกรชาติชันชัยนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาดูกันซิว่าคนนี้ทำถูกต้องตามกติกาหรือเปล่านะครับผมในการ Copy ชื่อ Ctrl C นะครับผมเสร็จแล้วมาที่หน้านี้กด Ctrl F นะครับผมเป็นการ search ชื่อCtrl V ก็จะขึ้นเป็นชื่อของผู้ที่ตอบคำถามนี้นะครับผมก็จะมี Ghostic 1ครับผม Dead Realm 2 Fanbo 3 This War of Mine 5 และ The Coma 10 นะครับผมมีอีเมลชัดเจนนะครับโอเคถัดไปก็คือไปเช็คที่ Facebook ของเขานะครับผมว่ามีการแชร์หรือเปล่าซึ่งจริงๆผมว่าดูนี้ก็ได้ผมจะกดคำว่าแชร์นี้แล้วมันจะขึ้น ตามนี้ก็คือรายชื่อคนที่แชร์สาธารณะครับผม Ctrl F เหมือนเดิมครับผม แล้วก็หาชื่อเขาเหมือนเดิม นี่ขึ้นเหมือนเดิมครับผมว่าวรรณกรชาติชันชัยได้แชร์แล้วเรียบร้อยนะครับผมสาธารณะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากครับผม ต่อไปก็ดูกันที่ถูกใจหรือเปล่าครับผมกดดูที่เพิ่มเติม ถูกใจ ถูกใจ โอเค ไล่ดูก็จะเจอกับ Channel <laughs> เพจ Game Toy Shop นะครับผม เพราะฉะนั้นคนนี้ถูกตามกติกา 4 ข้อครบนะครับผม เพราะฉะนั้นเรียบร้อยที่ 1 ก็คือของคุณวรรณกรนะครับผมในความยินดีด้วยนะครับ ก็คือเลือกเกมตามเนี้ยเกมหนึ่งเกมนะครับผม ได้สิทธิ์เลือกก่อนเลยนะครับผม โอเค คนต่อมา อันนี้มี 2 คนที่ได้คะแนนเท่ากันครับผมคือ 85 ก็คือคนแรก คือคุณ Minakawa Sachiyo นะครับผม มา คนนี้ search ชื่อ Minakawa Sachiyo โอเคคำตอบของคนนี้ครับผมก็คือ 1 Ghostic 2 Dead Realm 3 Fanbo 6 60 Second และ The Coma ก็คือ 10 นะครับผม มีเมลถูกต้อง ก็คือได้คำตอบก็คือตามนี้30 25 20 55 นะครับผมถูกต้องนะครับ โอเค ถัดไปก็เช็คที่หน้าแชร์นี้ หน้าแชร์ ใส่ชื่อมินาคาวะไป นี่ขึ้นนะครับผมสาธารณะถูกต้องนะครับผม ถัดไปก็เข้าไปดูในเฟซนะครับผม โอเค ดูเพิ่มเติม ถูกใจ โอเค ถูกใจเกม Toy Shop นะครับผมตรงนี้ ถูกต้องนะครับผม เพราะฉะนั้นคนนี้ก็คนที่2ครับผม แต่ต้องดูกันซิว่าคนคนนี้จะถูกต้องตามกติกาหรือไม่ครับผม ถ้าเกิดถูกต้องตามกติกาครับผมคำตอบเดียวกันนะ เพราะว่ามี6กับ10เหมือนกันสองคนนี้ต้องเป่าฉุบกันไม่ก็ให้ทายให้เลือกเกม แล้วก็ดูว่าเกมตรงกันไหมนะครับผม โอเค คนที่3คนนี้เสมอคนนี้หรือไม่ มาดูซิคนที่3คือใคร ก็ชื่อคุณครอสนะจ๊ะนะครับผม โอเค <laughs> ขออภัยด้วย ตกเฉย อ่ะก๊อปปี้ชื่อนะครับผมเหมือนเดิมนะกรณีนี้เหมือนเดิม ก็ไปดูที่อันนี้ลากหาชื่อ โอเค ลงมากดไลค์นี้ด้วย โอเคคำตอบก็คือ Ghost Tick 1 Dead Realm 2 Fanbo 3 Sixty Second 6 แล้วก็ The Coma 10 เช่นกันครับผมมีอีเมลถูกต้องนะครับผม โอเค ต่อไปเอาชื่อนี้ Copy ไปดูที่แชร์สาธารณะ ดูซิว่าเจอหรือไม่ นี้ครับผม มีชื่อนะครับผม แต่คนนี้ทำผิดที่ว่าแชร์แค่แบบเพื่อนของครอสนะครับผม เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่ากติกาผมบอกชัดเจนว่าสาธารณะเท่านั้นนะครับผม ผมต้องขออนุญาตตัดสินนะครับผมเนื่องจากทำผิดกฎนะครับผมโอเคนะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับโอเคต่อไปก็มี3คนที่ได้83คะแนนเท่ากันนะครับผมดังนี้นะ เริ่มจากคนแรกครับผมคนแรกอ่ะคุณสุพนัทพลอยวงศ์นะครับผมมาเหมือนเดิมครับผมไล่ดูคำตอบก่อนนะถูกต้องหรือไม่ คุณสุพนัทพลอยวงศ์นะครับผมก็มี Ghost Tick 1 Dead Realm 2 Fanbo 3 City Second 6 แล้วก็ Minecraft USC Thailand ก็คือ 16 นะครับผม มี ID อีเมลถูกต้องนะครับผมโอเคต่อไปเอาชื่อนี้ไปดูที่ แชร์ครับผมว่ามีไหมปรากฏว่าไม่มี00นะครับผมลองเช็คใหม่เช็คที่ เฟซของเขาว่ามีหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับอันนี้ไล่ดู23ธันวา19ธันวา18ธันวา18ธันวา18ธันวา2ธันวาตรงนี้ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับผม ว่าไม่ได้แชร์ตามกฎที่ผมบอกอาจจะแชร์ส่วนตัวแชร์อะไรก็ตามผมเช็คไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะตัดสินนะครับผมก็คือเป็นการให้โอกาสคนที่ทำตามกฎถูกต้องนะครับผมโอเคนะ ห้ามงอแงกันนะครับโอเคคนต่อไปคนนี้ก็คือชินอนซังทิติรัตน์นะครับผม ดูซิว่า จะทำถูกตามกติกาหรือไม่นะครับผมคนนี้โอเคกดลงข้างล่างนี่ก็มี Ghost Trick 1 Dead Realm 2 Fanbo 3 The Coma 10 และ Minecraft UC Thailand ก็คือ 16 นะครับผมอีเมลถูกต้องนะต่อไปเอาดูซิว่าแชร์หรือไม่ครับผมแชร์ อึ๊บโอเค เลื่อนลงมาโอเคอันนี้แชร์ถูกต้องครับผมสาธารณะถูกต้องนะต่อไปก็เช็คดูการกด Like เพจนะครับผม ก็มาเหมือนเดิมนะเข้าหน้า Facebook เช่นเคยเสร็จแล้วเลื่อนไปดูตรงที่เพิ่มเติมถูกใจ แล้วไล่ดูนะครับผมซึ่งรู้สึกว่าคนนี้จะ กดไลค์เยอะ เพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิมผมกดชื่อ Game Toy Shop ซะยังไม่เจอกดไลค์หรือเปล่าเดี๋ยวนี่เจอแล้วโอเคมี Game Toy Shop อยู่นะครับผม ตามนี้นะครับผม ก็คือทำถูกต้องตามกติกาทั้งหมดนะโอเคเพราะฉะนั้นคนนี้ก็เป็น3นะครับผมแต่ต้องดูก่อนที่ว่าคนนี้ทำถูกต้องหรือเปล่านะครับผมโอเคคนนี้ก็คือคุณพรชิตาภาวิชาญนะครับผมอ่ะตามกรณีเดิมมา search ชื่อเหมือนเดิมนะครับผมโอเค Ghost Trick 1 Dead Realm 2 Fanbo 3 Matt Fatter 9 UC Thailand 16 นะครับผมสองคนนี้ต่างกันตรงที่ตอบ Matt Fatter กับอีกคนนึงตอบ The Coma เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่ได้ทั้งคู่คนนี้จะได้ก่อนนะครับมันจะตอบอันที่9นะครับผม โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับผมโอเคชื่อพรชิตานะ เอาอันนี้ search โอเคเจอสาธารณะถูกต้องเปิด เฟซเหมือนเดิม ไล่ทีละคนอย่างนี้แหละจะได้โปร่งใสง่ายๆโอเคนะ อ่ะดูเพิ่มนี่แชร์เห็นชัดเจนนะครับผม ถูกใจกดถูกใจนี่ถูกใจนี้ Game Toy Shop ถูกต้อง4 point ถูกต้องตามกฎเพราะฉะนั้นคนนี้ได้คนที่3ครับผมแล้ว คนนี้คนที่4นะก็คือตอบเป็นเนี่ยอันดับมันเหลื่อมล้ำกันนะครับผมเพราะว่า อันสุดท้ายมันตอบเหมือนกันเป๊ะเลยตัดสินที่อันที่4ครับผมที่ตอบต่างกันนะโอเคนะครับโอเคต่อไปอันดับที่5 6 7ที่จะชิงกันมีทั้งหมด เยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 8 คนเนี่ย ตัดสินเท่ากันเลยนะครับผมโอเคเราเริ่มกันที่คนที่เห็นชัดเจนว่าตอบไม่เหมือนใครกันดีกว่านี่ตอบซิตี้เซกันคนเดียวคนนี้ <laughs> ลุ้นกันคนนี้คุณปอนปอนครับผมปอนปอนชื่อมาเสร็จปั๊บก็เอานี้อึ๊บ ใส่ไปปอนปอนคำตอบ Ghost Trick 1 Dead Realm 2 Fanbo 3 Sixty Second 6และ PewDiePie 22โอเคดูแชร์ แชร์ไม่มีด้วย ดูหมายซิไปดูที่เฟซอีกทีนะว่ามีไหม เป็นการเช็คให้ดีนะ ให้แน่ใจเผื่อเราพลาดนะผมเคไล่ดูเริ่มต้น 14 พฤศจิกายนเลยไม่มีจบ <laughs> คือจบเลยนะครับผม โอเค คนนี้ก็ X ไป ที่เหลือมันพอๆกันเลยอ่ะ คือตอบโคมานทุกคนเลย <laughs> นะครับผม โอเค ไล่จากคนที่ 8 ตรงนี้กันนะ คนที่ 7 แหละ มันคือว่า 1 ไม่มี อ่ะ คนนี้ รัชวันวิจิตรพันธ์นะครับผม คนนี้ search ชื่อ คนนี้นะผม ตอบ Ghostic Dead Realm Fanbo 1 2 3 ถูกต้อง The Coma 10 แล้วก็ Five Nights at Freddy's เท่าไหร่จะไม่ได้แล้ว 20 กว่าๆนะเกมนี้ถูกต้องก็ นะครับ โอเค ดูการแชร์ที่แชร์มีชื่อแชร์ไหม มี อันนี้มีชื่อข้างหลังไม่มีในกดแชร์ หากดแชร์ไม่เจอเนี่ยไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเราจะดูที่เฟซของเธอนะครับผม อ่ะไล่ดูเฟซนะ ว่ามีไหมซึ่ง ต้องไล่กลับไปวันไหนวะ12 ชั่วโมงก่อน 29 ธันวา 27 ธันวา25 ธันวา 22 ธันวา 19 ธันวา 18 ธันวา 17 ธันวา 12 ธันวา 10 ธันวา ไม่มีแล้วครับผม ก็ตามที่เห็นนะ มันเลยไปก่อนวันที่จะ ร่วมสนุกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ทำตามกฎให้แชร์นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตัดสิทธิ์นะครับผม โอเค คนต่อไป คนนี้ ปันนิธิจับศักดิ์นะครับผม แจ๊บศักดิ์อ่ะ คนนี้ search ชื่อเหมือนเดิมนะครับผม คนนี้ก็ Ghostic Fanbo Dead Realm ก็เป็น 3 แรกโคม่าเป็นอันดับ 10นะครับผม PewDiePie 22 เช่นกันนะครับผม โอเค คนนี้ไปเช็คเฟซ <laughs> ลืมไปต้องดูกันนะแชร์หรือเปล่า แชร์ครับผม แชร์2รอบนะ แชร์สาธารณะ2รอบนะครับ โอเค ก็เหลือแต่การกดไลค์แล้วครับผม ก็ดูเพิ่มเติม ถูกใจ โอเค ชัดเลยอยู่ตอนแรกเลย ถูกต้องคนนี้ถูกครับผม โอเค คนนี้ก็เป็น5ไปก่อนนะ คนนี้ตอบคำถามว่าอะไรบ้างนะ เราจะมาเขียนก่อนนะ สุดท้ายเป็น PewDiePie และ PewDiePie แล้วก็ The Coma โอเค ก็คือ PewDiePie ทิ้งไว้ PewDiePie เขียนไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็น PewDiePie ที่ 22 นะครับ โอเค ต่อไป คนนี้ก็คือคุณวายุนะครับผมอ่านหลังไม่ออก <laughs> นะ โอเค ชื่อวายุคำตอบก็คือ Ghostic Fanbo Dead Realm นะครับผม โคม่า PewDiePie คำตอบเหมือนกันกับคนที่แล้วเป๊ะเลยนะครับผม โอเค เช็คดูที่การแชร์ครับผมแชร์ การแชร์ เหมือนจะขึ้น โอเคขึ้น แต่เป็นแชร์แบบเพื่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นตัดสิทธิ์นะครับผม ตัดเลยนะ โอเค อ่ะ ต่อไปเราจะข้ามไปคนต่อไป คุณภัทรนันท์โชติปภานะครับผม อ่ะ คนนี้ ไปดูที่การตอบคำถามนะผมภัทรพันธ์โอเค คนนี้คำตอบแปลกมากเนื่องจากแบ่งมาทีละส่วน ทีละชิ้น ทีละชิ้น Ghostic อ่ะ The Coma อันนี้1 10นะ ต่อไปชิ้นต่อไป อันนี้เป็นมิวเขา <laughs> ถูกต้อง Left 4 Dead อันนี้ไปไกลมากเลย แล้วก็มี Fanbo Dead Realm ครับผมถูกต้อง3อันดับแรก ถูกเลยนะ แล้วมี The Coma เพราะฉะนั้นเลยเป็น 30 25 20 5 0 เพราะมัน Left 4 Dead นะผมนะ โอเคเช็คดูที่การแชร์มีแชร์สาธารณะถูกต้อง แล้วก็โอเคต่อไปดูที่การถูกใจครับผมกดถูกใจหรือเปล่า โอเคเพิ่มเติมถูกใจนี่ เด็ดชัดเลยกดถูกใจครับผมเพราะนั้นคนนี้ถึงแม้ตอบแยกมาแต่ผมหาตอบเจอทั้งหมดก็คือถูกนะครับผมโอเคคนนี้เป็นต้องตามหลังเนื่องจากว่าคนนี้ตอบสุดท้ายเป็น Left 4 Dead ครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องอันดับที่สุดท้ายต้องตามหลังคนที่ตอบ PewDiePie นะโอเคครับอันนี้ถูกปะถูกโอเคถูกต่อไป choice นี้คนนี้คุณสกันสังวานเพชรนะครับผมอ่ะสกันสังวานเพชร search ชื่อเหมือนเดิมนะ search ชื่อสกันสังวานเพชร เดเรียมโกสติกแฟนโบถูกต้อง3อันดับแรกเดอะโคม่า PewDiePie เหมือนกับคนได้5นี้เป๊ะนะผม คำตอบเดียวกันโอเคไป search ชื่อที่ นี้ดูแชร์ไหมไม่มีแชร์ด้วยลอง search ดูให้แน่ใจครับผมที่เฟซของเขาก็พบว่าเริ่มต้น3 ธันวาเลยเพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้แชร์ชัดเจนนะครับผม ชัดเจนตัดสิทธิ์นะครับผมโอเคถัดไปคนนี้คุณอนาวินแม็กไทเทลนะผมอ่ะ คนนี้ก็คำตอบก็คือ Ghostic Fanbo Dead Realm 3อันดับแรกถูกต้อง The Coma 10 นะครับผมแล้วก็ Garry's Mod Guess Who ประมาณ20 กว่าๆก็คือ0คะแนนก็ได้80คะแนนนะครับผมตามนี้นะโอเคคนนี้เช็คดูที่แชร์ไม่แชร์เหมือนกันนะผมไม่มีใช่ไหมลองเช็คดูที่เฟซอีกทีนึงนะครับผมว่ามี พลาดหรือเปล่าโอเคไล่ดู23 พฤศจิกาแล้ว6 ธันวาระหว่างนี้ต้องมีถ้าเกิดมีแชร์สาธารณะต้องมีขึ้นนะผมเพราะฉะนั้นไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่มีแชร์สาธารณะก็คือผิด เช่นกันนะผมโอเคก็คือเราข้ามไปหมด 80 คะแนนถูกแค่2คนนะครับผมท่านที่เราดูสุดท้ายนี้คนนี้ถูกต้องหรือไม่โอเคคุณเพมพิมลกาญจนะพาริชาตินะผมโอเค คนนี้อ่ะชื่อคนนี้ Ghostic Fanbo Dead Realm ก็3อันดับแรกเดอะโคม่าพิธิพายเช่นเดียวกับคนนี้เหมือนกันนะผมลองทำเดียวกันเป๊ะเลยโอเคเมลถูกต้องเมลมีเมลนะแล้วก็ ชื่อขึ้นชื่อแชร์สาธารณะถูกต้องสุดท้ายดูว่า ถูกใจเพจหรือเปล่านะครับผมเพิ่มเติม ถูกใจ โอเคถูกใจเพจถูกใจนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ครบแล้วนะครับผม7คนนะครับผมคนนี้ตอบเป็นพิมพิพายเช่นกันเพราะฉะนั้นจะเป็นอันดับที่5ร่วมกับคนนี้ครับผมก็คือ2คนนี้ต้องมาชิงกันเองว่าใครจะได้ก่อนได้หลัง <laughs> ก็จะเป็นการเลือกให้เลือกแหละว่าเกมที่เหลือเหลืออะไรแล้วเลือกพร้อมกันถ้าเกิดตรงกันก็คือต้องสู้กันถ้าเกิดไม่ตรงกันก็คือให้กันไปเลยนะครับผมอะไรอย่างนี้นะโอเคครับผมก็ครบแล้วนะครับผมผู้โชคดีก็จะมีคุณวรรณกรชัชชันชัยที่1ครับผมที่2คุณ Minakawa Sachiyo นะครับผมที่3คือคุณพรชิตาเผ่าวิชานะครับผมที่4คือคุณชินอนซังที่ถิรัตน์นะครับผมที่5ร่วมก็คือคุณพนิติจับศักดิ์แล้วคุณพิมพิมล กาญจนะพาริชาติ และสุดท้ายที่ 7 ก็คือ คุณพัทธาละนันท์โชติประภัยนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับที่เหลือด้วยนะครับผมที่ไม่ได้รางวัลนะแล้วก็รวมถึงคนที่ทำไม่ถูกต้องตามกติกาด้วยนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมเพราะว่ามีคนอื่นที่ทำถูกตามกติกาแล้วเขาต้องได้แหละสมควรได้แหละนะสำหรับคนที่มีรายชื่อตามนี้นะครับผมทั้ง 7 คนนะครับ ก็ทักแชทมาด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามชมช่องผมนะครับโอเค see next time ไปแล้วบ๊ายบาย